สวัสดีครับนะครับสวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับพบกับอาจารย์อาร์มอีกเช่นเคยนะครับแนวทางดีที่นี่นะครับที่ช่องอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูผลของฮานอยเมื่อวานฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย VIP เช่นเดิมครับก่อนที่เราจะไปดูแนวทางสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อวานนะครับก็สะดุดไปที่ฮานอย VIP นะครับก็หลุดไปนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับฮานอยพิเศษนะครับผมก็ ออก 2 4 3 5 1 นะครับเข้าตัวรูดตัว 5 นะครับก็รอดไป 1 แต้มนะครับ ฮานอยปกตินะครับแล้วก็เข้าเจาะ 98 นะครับในกลุ่มนะครับ 49877 นะครับก็ยังมีเบิ้ลมาติดรัวๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ 8 เม็ดเดียวก็ยังมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนักลงทุนเนี่ยก็เฮกันยกใหญ่เลยนะครับส่วนฮานอย VIP ก็หลุดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคิดวิเคราะห์กันเดี๋ยวอาจารย์เขียนแนวทางให้สำหรับวันนี้ก่อนว่าจะมีแนวทางตัวไหนนะครับแล้วมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันกับอาจารย์นะครับว่า ตัวเลขตัวไหนที่จะเป็นเม็ดเดียวแล้วก็น่าลงทุนบ้างนะครับ สำหรับชุดข้าวต้มมัดเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเขียนให้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับฮานอยพิเศษอาจารย์ให้เด่น5รอง9นะครับเด่นพิเศษนะครับให้เด่น5รอง9นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น3รอง8นะครับฮานอย VIP อาจารย์ให้เด่น0รอง2นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นเลขตระกูลค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับก็จะเป็นนะครับ593802นะครับ593802ก็จะเป็น59นะครับ53 58 50 52นะครับ93 98 90 92นะครับ38 30 32นะครับ80 82แล้วก็02ไปกับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออก ส่วนถ้ามองนะครับอันนี้นะครับสำหรับชุดข้าวต้มมัดนะครับถ้ามองเมื่อวานนี้มีเบิ้ลนะครับมีเบิ้ลแล้วก็ยังมี98เป็นตัวแปรนะครับมีเบิ้ลแล้วก็มี98เป็นตัวแปรที่นะครับที่จะชักจูงอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ให้ระวังเบิ้ลต่อหน่อยละกันนะครับเพราะว่ามันยังมี98ที่ควรที่จะระวังเบิ้ลอยู่นะครับมีสัญญาณหลักเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับอาจารย์ให้นะครับวันนี้ให้3เป็นตัวแปรนะครับวันนี้ให้3เป็นตัวแปรสำหรับเม็ดเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีเบิ้ลนะครับ มีเบิ้ลแล้วเนี่ยฮานอยมักจะเอา3มานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย3มันยังไม่หยุดนะครับเหมือนสะดุดไปนะครับแต่ ยังจะลากมาอยู่นะครับเอาเป็นว่าสำหรับนักลงทุนรู้ดีนะครับว่า3ควรจะทำยังไงบ้างนะครับกดลิฟต์ขึ้นชั้นบนชั้นล่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปวิ่งมินิมาราธอนนะครับนักลงทุนจะหนักจัดเต็มเลยนะครับล่าให้สนุกเลยนะครับ3เม็ดเดียววันนี้รัวๆขอให้นักลงทุนนะครับลงทุนอย่างมีสติแล้วก็ขอให้ได้กำไรงามๆครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจบกันไปนะครับอาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ